สวัสดีครับ ผมอ่านนะครับ นักวาดปกแฮร์รี่พอตเตอร์ฉบับครบรอบ ยี่สิบ ปีครับ หรือว่าทุกๆคนอาจจะรู้จักกันในนาม Arch Apolar นะครับ หรือว่า Apolar ครับ ก็วันนี้นะครับเอ่อที่ตั้งอยู่ตรงหน้าผมก็คือกล่องนะครับที่บรรจุเอ่อแฮร์รี่พอตเตอร์ฉบับปกหนานะครับ หรือว่า box set นะครับ อยู่ตรงหน้าของผมแล้วผมก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็วันนี้เราจะมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันครับ อาจจะตื่นเต้นหน่อยนะครับ นี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกในการ unboxing ของผมเหมือนกัน แล้วก็เรามาลุ้นไปด้วยกันด้วยกันครับ เดี๋ยวกล่องที่ทุกคนจะได้ก็คงจะลักษณะประมาณนี้นะครับ อันนี้ให้ดูรอบๆก่อนดีกว่า ก็จะมีคำว่า Nanmeebooks แล้วก็จะเขียนว่าระวังแตกห้ามโยนกล่อง เพราะว่าเราคงอยากจะให้กล่องนี้ถึงผู้มือผู้รับในสภาพที่ดีที่สุดนะครับนี่ก็พอเปิดมาก็จะเป็นเศษกระดาษเต็มเลย กันกันกระแทก มันบังหน้าผมไหมเนี่ย <laughs> เราหยิบมาเลยแล้วกันนะครับ ไว้ข้างล่างนี้ก่อนเนาะ จะได้ไม่เกะกะกล้อง โอเค อย่างแรกผมเจอแล้ว อย่างแรกก็จะเป็นกระเป๋าถุงผ้า ของปกเล่มหนึ่งนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นปกเล่มสอง โอเค ใบใหญ่เลยนะครับ น่าจะใส่ของได้พอสมควร อ่า อันนี้ก็คงจะเป็นของแถมพิเศษนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ขอให้ดูอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เพราะว่าอันนี้จริงๆตั้งใจอยากจะให้ คือผมรู้แล้วล่ะว่ามันเป็นโปสการ์ดลายอะไร แต่ว่าอยากจะให้ผู้รับทุกท่านหรือว่าแฟนๆเนี่ยได้ลุ้นกันเองว่ามันจะมีละว่ามันจะเป็นลายอะไรนะครับ ดังนั้นตัวนี้เราอาจจะยังไม่อยากเปิดเผย แต่ว่าเดี๋ยวจะหยิบของบางอย่างที่คิดว่าน่าจะให้ทุกคนเห็นได้ก่อน แต่ต้องบอกเลยว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมเห็น <laughs> เอ่อ เห็นของในกล่องเหมือนกันนะครับ ทีมทีมงานเองด้วยเหมือนกัน ทุกคนก็ลุ้นไปพร้อมกันเนี่ย ทีมงานด้านหลังกล้อง อ่า อันนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นแล้วที่เราใช้โปรโมทกันเป็นแบบ mini die-cut นะครับ เห็นหรือเปล่าเอ่ย อันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่ผมประทับใจมากๆเลย มันน่ารักมากๆเลย มันเหมือนกับเป็นหนังสือเล่มจิ๋วนะครับ ก็ข้างในนี้ก็เราอยากดูกันไหมเอ่ย มาลองให้ดูคร่าวๆกันดีกว่า ข้างในเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนกับปกของทุกๆเล่มหรือเปล่า ว้าว เล็กมากเลย <laughs> มือผมสั่นมากเลยโทษด้วยนะครับ เช็คเช็ค อ่า มันก็จะแบบ ไปให้ทุกคนลองไปเปิดกันเองดีกว่าแต่ว่ามันน่ารักมากๆนะด้านหลังเราจะเห็นเป็นปกของเล่มเจ็ด นะครับเหมือนหนังสือเล่มจิ๋วเลยอ่ะ ต้องชื่นชมมากนะครับเพราะประทับใจมากเพราะแบบว่าในฐานะศิลปินเองก็ประทับใจของแถม ตื่นเต้นว่าแบบทางทีมงานสามารถที่จะเอารูปภาพที่เราออกแบบไว้สำหรับปกอะไรเงี้ยมา ดัดแปลงเป็นของแถมน่ารักน่ารักที่ทุกคนน่าจะประทับใจกัน แล้วก็ คงมีอันนี้ที่ทุกคน น่าจะเปิดเผยได้แหละวันนี้ทุกคนน่าจะเห็นในตัวโปรโมทไปแล้ว เราก็จะมีที่คั่นหนังสือให้ ด้วยนะครับ อันนี้รู้สึกว่าทุกคนอาจจะต้องนำไปพับ กันเองเนาะพอพับแล้วมันก็จะกลายเป็นที่คั่นแบบที่เราเห็นกันอะที่แบบหน้าตัวละครจะป๊อปขึ้นมา เราจะแกะดูกันดีไหมเนาะ ดูกันหน่อยดีกว่า เย้ อย่างที่คนเห็นด้านหน้าก็จะเป็นมือผมสั่นมากเลย <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ รู้สึกตื่นเต้น อ่านี่ก็เป็นเล่มหนึ่งเนาะแฮร์รี่ อ่าอันนี้จากเล่มเจ็ดเนวิลนั่นเอง มีปั๊มฟอยล์ด้วยนะสวยเลยสีทอง แล้วก็ อ่ารอน จากเล่มสี่ อ่าเดโก้นั่นเอง <laughs> ขวัญใจของใครหลายๆคน <laughs> ครับผม ดีใจที่ทุกคนชอบเลโก้นะครับผมปลื้มใจมากเลยพอแบบปล่อยปกออกไปแล้วทุกคนชอบเลโก้กันเนี่ย นี่เฮอร์ไมโอนี่ อ่าสาวน้อยของเราจินนี่ ขาดไปไม่ได้ แล้วก็นี่ดูหน้า แห่งบ้านเรเวนคลอ โอเคทุกคนคงจะถูกใจเพราะที่คั่นหนังสือออกมาใหญ่กว่าที่ผมคิดมากๆเลยรู้สึกว่าแบบไซส์แบบจัดเต็มมาก แล้วแบบว่า สังเกตเห็นได้ง่ายนะครับนำไปใช้ได้เลย โอเคมาลุ้นกันดีกว่า อ่าเราจะเจอ อีกชั้นหนึ่งอีก layer หนึ่งของเศษกระดาษ ว้าวว้าวว้าวแอบเห็นแล้ว ให้ทุกคนดูไปพร้อมกันนะเราก็จะเห็นสภาพแบบนี้ มี bubble หนาๆลองอยู่ ผมอาจจะต้องลุกนิดนึงนะหรือว่านั่งดีแต่หลุดกล้องนะ ชุบนี่ขออนุญาตเข้าทางผมก่อนนะต้องดึงออกมา อาจจะถือว่าโอเคนะครับผมว่าเปิดกล่องด้านเดียวอย่างเงี้ยค่อนข้าง work เพราะว่าเนี่ยผมก็ ดึงออกมาเองได้แบบมันไม่ได้แบบแน่นมากจนเราต้องแบบช่วยกันแบบเหมือนกับดึงฝั่งหนึ่งคนนี้ฝั่งหนึ่งเนาะอันนี้คนเดียวพอเอาอยู่นะ ผมต้องมันน้ำหนักค่อนข้างแน่นนิดนึง โอเคครับ โอเคให้หมดกล่องไปแล้วที่เหลือก็จะเป็น เศษกระดาษแล้ว คิดว่าคงไม่น่ามีอะไรเซอร์ไพรส์เนาะแต่เดี๋ยวลอง เปิดๆดูก่อนเผื่อมีไม่มีเนาะโอเค ผมแหละโอเค สิ่งที่ทุกคนรอคอยว้าว มันตื่นเต้นมากจริงนะเนี่ยเพิ่งเห็นครั้งแรกโอเคอันนี้เรา ที่เราได้รับมันก็จะเห็นเป็นสีขาวๆนะครับคิดว่าอันนี้คิดว่าเขาคงจะ แพ็คมาแหละเนาะเหมือนว่าอาจจะกันกระแทกมาไม่ให้สีถลอกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่า ด้านที่หันเข้าหาทุกคนก็จะเป็นด้าน สันนะครับ มาแกะไปพร้อมๆกัน อืม ว้าว นี่เขาก็จะสะอาดเป็นมุมกันกระแทกมาด้วยเนาะ ก็พร้อมการผจญภัยเพราะว่า นกฮูกแต่ละตัวของเราอาจจะแบบเจอสภาพอากาศแตกต่างกันออกไป <laughs> หลายคนบอกว่าตื่นเต้นรอไปรษณีย์นกฮูกไม่ไหวแล้ว ผมเองก็รอเหมือนกันนะ โชคดีอันนี้เรามาถึงแล้วนกฮูกเรา สภาพแข็งแรงดี อ่าอันนี้ทุกคนก็จะเห็น ตื่นเต้นกันนะ เป็นสันหนังสือเนาะของเจ็ดเล่ม เรียกว่าสันนูนจริงๆนะเนี่ย แล้วก็จะแบบอารมณ์คล้ายๆกับแบบคัมภีร์เวทมนต์นิดนึง เดี๋ยวเราค่อยไปชื่นชมกันไปแกะ เห็นบล็อกกันดีกว่า มุมกันกระแทก ต้องค่อยๆแกะเนาะ เวลาทุกคนใช้คัตเตอร์ก็ระวังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแบบเพราะเนื้อกระดาษนี้อาจจะไม่ได้หนาขนาดนั้นอะถ้าแบบเฉือนควานเข้าไปลึกเดี๋ยวแบบโดนกล่องเราจะแบบ <laughs> จะเกิด อาการ เสียขวัญกันได้ อันนี้เรามาปลดมุมสี่มุมกันก่อน เองก็ต้องระวังเช่นกัน ก็ถ้าเกิดใครได้รับแล้วยังไงก็ ทำคลิป unboxing เราก็อยากดูเหมือนกันเนาะเราอยากเห็นปฏิกิริยาทุกๆคนหรือว่า ถ้าเกิดว่าแบบ ใครเปิดแล้วอ่ะไม่ได้ทำ unbox แต่ว่ารีวิวรู้สึกยังไงกับหนังสือเราก็อย่าลืมนำมาแชร์กันนะครับ ผมเองก็พยายามแบบ คอยอ่านตลอดบางทีเพื่อนๆส่งมาทีมงานส่งมาให้อ่านอะไรเงี้ย เราก็มีความสุขเนาะได้ฟัง feedback ของทุกๆคนครับ โอเค ได้แกะพลาสติกชั้นนอกออกแล้ว ขออนุญาตฉีกนะครับ แต่ว่าสารค่อนข้างบรรจุ แข็งแรงดีอยู่เนาะไม่ได้สลัดออกมา โอเคที่จะต้องแกะอย่างระมัดระวังนะอ่าทุกคนก็จะตอนนี้พอเราแกะพลาสติกออกทั้งหมดแล้วเราก็จะเห็นว่ามันจะเป็นกระดาษขาวๆอีกชั้นหนึ่งหุ้มอยู่ เดี๋ยวเราจะค่อยๆแกะ นี่เราเข้าใกล้ถึง ชั้น layer box set จริงขึ้นเรื่อยๆแล้ว ชั้นสุดท้ายแล้ว ว้าวเดี๋ยวก่อนเรามาดูทีละนี้แหละตื่นเต้นให้ทุกคนดูก่อน ผมชอบเวลาเขาให้ผู้ชมดูก่อนเนาะ อ่ะทุกคนดูก่อนผมเลยอันนี้เป็นใครเอ่ยคนมีใครตอบได้ไหม แควแควแควเป็นใครอะฝั่งนี้จำไม่ได้แล้ว เราเห็นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะ อ่า คือแฮร์รี่กับเดโก้นั่นเองเนาะเนาะ เฮ้ยตื่นเต้นจัง โอเค ให้ทุกคนไล่ดูทีละด้านดีกว่า โอ้ยมันมีอีก layer หนึ่งแฮะโอเคงั้นเราฉีกนี่ก่อน เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ เราให้ทุกคนลุ้นไปพร้อมๆกัน มีใครจำได้บ้างเปล่าว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นใครครับ ไม่ได้ฝั่งนี้ให้ทุกคนดูก่อน ลุ้นกัน ว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นใคร เห็นยังเห็นยังเห็นยัง เป็นใครเอ่ย อ๋อมีกล่องส่งมาด้วย โอ้นี่เรียกว่าแพ็คดีมากนะครับเนี่ยหลายชั้นเลยแหละ หลาย layer เลยเนาะ โอเคนะน่าประทับใจ ผมเองก็ลุ้นนะเพราะว่าผมเองก็สั่งหลายชุดมากเหมือนกัน ให้เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆน้องๆนะเราเองก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะมาถึงเป็นสภาพไหน นี่อันนี้ต้องเห็นกระดาษที่เขาลองฝั่งนี้มานะครับซึ่งเป็นฝั่ง main เราอะเป็นฝั่งที่ทุกคนเขาจะพอเดาแล้วมันจะเป็นฝั่งที่เปิดภาษาเขาก็ใส่กระดาษอัดหนามากๆเลยอะ คิดว่าอันนี้น่าจะช่วย เป็น buffer ที่ดีมากๆกันกระแทก แล้วก็โอเค มาถึงฝั่งที่ทุกคนรอคอยแล้ว เดี๋ยวเราเอาเศษกระดาษออกไปกันก่อนดีกว่าจะได้แบบเหลือแต่ โต๊ะสะอาด ตกนะน้อง นี่โอเคแล้วเนาะ ชุบชุบชุบนั่นนะครับนะครับนะครับ โอเค โอเคนี่เป็น โอเคฝั่งภาษา ให้ดูรอบๆด้านกันก่อนอันนี้เป็นด้านฝั่งนี้เนาะเวลาทุกคนได้รับก็จะเห็นสภาพอย่างนี้นั่นเอง เป็นกล่องนี้คือสภาพกล่องที่ยังปิดอยู่นะครับหรือว่าบางทีไม่แน่ใจว่าเวลาแบบถ้าไปซื้อตามพวกหน้าร้านเขาจะแบบเราจะเห็น layer นี้เลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะซีลพลาสติกใส่ไว้หรืออะไรเงี้ยนะก็ทุกคนไม่ต้องตกใจมันจะมีด้านหนึ่งที่กลับหัวเนาะเพราะด้านนี้เดี๋ยวมันจะพับขึ้นมาอันนี้จะเป็นด้านฝั่งควิดดิช สนามแข่งควิดดิชนะครับ พอมารอบๆด้านเราก็จะเห็นหน้าด้านฝั่งนี้ก็จะมีสติกเกอร์ของบ้านเรเวนคลอกับฮัฟเฟิลพัฟเป็นเซดริกกับโชเนาะ คู่จิ้นของใครหลายๆคน แล้วก็ อันนี้เป็นฝั่งสันหนังสือ ก็เห็นครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย เราลุ้นมาก เราจะเห็นว่า ตั้งใจของผมก็คือว่าสันสีของสันนะครับมันก็จะลิงก์มากับตัวลาย pattern เนาะที่เป็นลายข้าวหลามตัดอย่างนี้ ต่อเนื่องขึ้นมาคือเราจะดึงสีของ ของตัวสันเนี่ยขึ้นมาต่อเนื่องตรงนี้เพราะเราอยากจะให้ box set อันนี้เป็น box สำหรับ หนังสือชุดนี้จริงๆคือเรารู้เลยว่าเอ้ยต้องเสียบหนังสือเล่มนี้ตรงไหนเลยแล้วก็ดูแถบสีข้างบนเป็นตัว guideline ได้ โอเค นี่นี่ฝั่ง ของเดรโก้กับแฮร์รี่ ครับอ่าเราให้ดูคนดูด้านบน ดูก่อนละเอียดนั่นนี่เหมือนจะนั่นเนาะต้องไม่ให้สั่นมือ นี่อันนี้ด้านบนนะครับ ด้านบนตรงนี้ก็คือว่าทุกคนจะเห็นว่าเป็นตัวอย่างของปราสาทตอนเปิดเนาะมันจะมีแบบโลโก้ แฮร์รี่แล้วก็แบบมีตัวอย่างสารปราสาทตอนเปิดอะไรเงี้ยเพราะเราอยากจะให้ ท่านที่ซื้อที่หน้าร้านอย่างเงี้ยที่ไม่ได้เห็นตัวอย่างที่ตั้งโชว์อย่างเงี้ยสามารถที่จะเห็นภาพได้ว่าโอเคเรามีแบบมีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ แล้วเรามาฝั่งสำคัญกันเลยดีกว่าอันนี้ทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้จะมี กบช็อกโกแลตนะครับอันนี้เป็นตัวสัญลักษณ์ว่าเป็นตัวแม่เหล็กนั่นเองที่เราจะใช้ในการค้ำปราสาทขึ้นมาเดี๋ยวเรามาเปิดไปพร้อมๆกัน ก็เวลาสังเกตเห็นกบช็อกโกแลตมันก็จะเป็นแบบจุดบอกใบ้เนาะว่ามันจะมีลูกเล่นอะไรเงี้ยให้เราเล่นกับ อ่าทีนี้ก็จะค่อยเปิดขึ้นมากัน ฮึบ ค่อยเปิด ปุ๊บเดี๋ยวก่อนนะมันแน่นเหมือนกันนะเนี่ย แนะนำว่าทุกคน เวลาจับนะครับให้จับตรงยอดปราสาทตรงกลางเนาะเพราะว่าฝั่งตรงกลางจะเป็นฝั่งที่มีแม่เหล็กตั้งสองตัวเนี่ยเพื่อความแข็งแรงเนาะถ้าเกิดไปจับฝั่งเนี้ยไปจับข้างในข้างนึงอ่ะเดี๋ยวยอดปราสาทเขาหักนะครับคือกระดาษนี่ก็แข็งแรงมากๆเลยแต่ว่าอยากจะให้แบบว่า ถนอมสภาพดีที่สุดเนาะเพราะทุกคนคงเก็บไปสะสมกันอย่างเงี้ย อ่าโอเคดึงเสร็จแล้วเย้ เฮ้นี่เปิดปราสาทแล้วเราก็ดันมาด้านหลังนิดนึงเนาะเพื่อให้เขาแบบสามารถกางอยู่ด้วยตัวเองจริงเขาก็จะกางอยู่ได้ตัวเองได้ด้วยอยู่แล้วอะ แม่เหล็กด้านบนเนี่ยอาจจะต้องเพราะเขาอยู่ในกล่องมานานนะครับเราก็ช่วยช่วยเขานิดนึง อ่าแต่เขาก็คือจะตั้งอยู่ได้อยู่แล้วด้วยด้วยด้วยตัวแม่เหล็ก เพราะเราจะเป็นระบบแม่เหล็กเราจะมีแม่เหล็กตรงจุดนี้ แล้วก็ตรงจุดที่เป็นกบนะครับ โอเคทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมเอ่ย ขยับนิดนึงจะได้แบบ อ่าตัวปราสาทนี้ก็คือจริงๆเจตนาตอนผมออกแบบเนี่ยผมก็ตั้งใจเลยว่าอยากจะให้ทุกคนเหมือนแบบว่า มีตัวปราสาทเนี้ยอยู่เป็นเพื่อนเราขณะที่เราอ่านคือสมมติพอเราเปิดหนังสือใช่ไหมครับเราหยิบหนังสือออกมาสมมติผมหยิบเล่มหนึ่งมานั่งอ่าน ยังดูเล่มหนึ่งกันอย่างเงี้ยพอเราหยิบเล่มหนึ่งมานั่งอ่านโอ้นี่เพิ่งเห็นครั้งแรกนะเนี่ย สวยงามสวยงามหนังสืออ่านสมมติในเล่มหนึ่งเนาะเวลาทุกคนอ่านไปอ่ะเราเปิดไปเราก็จะแบบเฮ้ย เราอยู่ในเหตุการณ์ไหนของเรื่องเหมือนกับเราผจญภัยไปในหนังสือใช่ไหมครับพอเรากลับมาดูซีนในปราสาทอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าแต่ละห้องอะครับแต่ละห้องเล็กๆเหล่านี้เขาจะเล่าเรื่องราวเรื่องหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งของอาจจะเป็นเล่มใดเล่มหนึ่งอันนี้คือจะบอกเลยว่าฝั่งปราสาทเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจให้เขาเป็นตัวแทนของ เอ่อเล่มใดเล่มหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นตัวแทนของทุกๆเล่มรวมกันดังนั้นมันอาจจะเป็นซีนจากเล่มหนึ่งนิดนึงซีนจากเล่มสี่นิดนึงอะไรเงี้ยซีนจากเล่มห้าเพราะว่าอยากจะให้ปราสาทตัวนี้เป็นเหมือน display แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกับผู้อ่านทุกๆท่านครับขณะที่เราอ่านก็คือเราจะแบบเหมือนกับว่าพอเราอ่านปุ๊บเราก็แบบเฮ้ยเจอเหตุการณ์ผจญภัยนี้ตื่นเต้นเราก็มาดูจะมีเรื่องราวในถ่ายทอดอยู่บนภาพภาพนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้ว เออแรงบันดาลใจตอนแรกที่ผมออกแบบอันเนี้ยก็เพราะว่าตอนที่ผมเรียน เรียนสถาปัตย์นะครับตอนที่เรียนสถาปัตย์ตอนระดับปริญญาตรีที่จุฬาเนี่ยเขาก็ผมก็จะต้องนำเสนอ present แบบเนาะเวลาเรานำเสนอแบบแล้วแบบอาคารแบบหนึ่งที่เรียกว่านำเสนอแล้วเราจะเห็นบรรยากาศหรือเล่าเรื่องของอาคารมากที่สุดก็คือรูปตัดอาคารนั่นเองหรือว่ารูป section นะครับผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้างั้นเราก็เอาโอกาสของปราสาทฝั่งเนี้ยมาเป็นให้เราเห็นเป็นแบบ section เป็นแบบรูปตัดอาคารให้เห็น interior ภายในของปราสาทฮอกวอตส์ดีกว่า เพราะว่าเราอาจจะได้เห็นแบบในหลายๆ box set หลายๆเวอร์ชันที่ต่างประเทศทำไปเนี่ยเขาจะมีแบบวาดปราสาทฮอกวอตส์ตีความจากภายนอกเนาะมีแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น แต่ว่าเราอาจจะยังไม่ไม่ไม่ค่อยได้เจาะลึกเข้ามาในปราสาทเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนน่ะทั้งที่ผู้คนที่ชอบชื่นชอบเวอร์ชันหนังด้วยนะครับเราจะเห็นว่าเราจะหลงรักบรรยากาศเพราะว่าคุณ เจ เค Rowling เนี่ยเขาได้บรรยายรายละเอียดของแต่ละห้องไว้แบบประทับใจมากอย่างเช่นห้องอาหารเนาะ ใช่ห้องอาหารอย่างเงี้ยที่แบบว่าเป็นห้องโถงใหญ่อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าแบบเขาจะมีเรื่องเล่าว่าแบบมันจะต้องมีเทียนเอ่อท้องฟ้าสีน้ำเงินเป็นกำมะหยี่อะไรเงี้ยลอยอยู่เหนือศีรษะของเรานะครับตรงโถงอะไรเงี้ยนี่ก็ได้ถูกถ่ายทอดมาแล้วเราก็จะเห็นแบบจะมีแบบนักเรียนแต่ละบ้าน จริงๆถ้ามองเข้าไปใกล้ๆแต่นี่อยากให้ทุกคนไปไปเจาะลึกเอาเองพอได้ box set นะครับว่าแบบมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจริงๆมันมีอยู่นะผมแบบเจาะจงเลยซีนหนึ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในโถงตอนนี้ หรือว่าแบบ เราจะเห็นว่าตรงกลางแน่นอนว่าเป็นแฮร์รี่ใช่ไหมครับแล้วก็จะถูกแบ่งเป็นแบบ สี่ส่วนตามตามสัญลักษณ์บ้านสัตว์สัตว์ประจำบ้านเนาะเป็นกริฟฟินดอร์ฮัฟเฟิลพัฟสลิธีรินแล้วก็เรเวนคลอแล้วเราก็จะเห็นว่าตรงใกล้ๆกับบริเวณสัญลักษณ์สัตว์ประจำบ้านนี่ก็จะมีนักเรียนตัวละครที่เราคุ้นเคยกับเขารู้จักกับเขาเนี่ยยืนประจำอยู่ตรงโถงบันไดเพราะจริงๆตรงกลางที่หยิบเป็นโถงบันไดขึ้นมาเพราะว่าเราก็จะติดตาจากในหนังเนาะหรือว่าติดตาจากในเรื่องเล่าที่แบบโอ้บันไดมันแบบสามารถเปลี่ยนแปลงทิศทางสามารถตรงนี้ไปได้ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบประทับใจทุกคนแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากนำมาถ่ายทอดลงบน box set แล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนไปเล่นเกมหาตัวละครที่ทุกคนเอ่อชื่นชอบนะคะเพราะว่าจะเห็นว่าจะมีตัวละครตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยซ่อนอยู่แม้แต่สัญลักษณ์สัตว์ด้วยแม้แต่ตรงกรอบตรงเนี้ยที่เป็นกรอบสีทองพวกนี้ครับผมที่เป็นตัวตัด ถ้าทุกคนลงไปในรายละเอียดเราก็จะเห็นว่ามันจะมีสัญลักษณ์สัตว์ต่างๆเนาะซ่อนอยู่อีกอะไรอย่างเงี้ยลวดลายเล็กๆต่างๆหรือว่าพวกสิ่งของเวทมนต์ต่างๆที่ซ่อนอยู่ อยากให้แบบทุกคนลองไปหากันแล้วก็นำมาแชร์กันนะครับว่าแบบทุกคนเจออะไรกันบ้างอะไรเงี้ย ก็อยากจะเก็บความตื่นเต้นตรงนี้ไม่อยากเฉลยหมดเพราะว่าเดี๋ยวจะเราอยากให้ร่วมสนุกไปด้วยกันแล้วก็ก็วันนี้ก็ถือว่าได้มารีวิวเนาะอ่ะเราเดี๋ยวเราลองให้ดูรอบๆด้านกันอีกทีหนึ่ง อันนี้แบบดูดูรอบด้านแบบเปิด เราก็จะเห็นว่าตรงนี้อันนี้ผมก็จะดีไซน์มาให้ พอเราเห็นฝั่งนี้นะครับเห็นว่าเราก็จะเห็นเป็นธงบ้านคู่กับตัว Seeker นั่นเอง หรือว่าเราหมุนไป หลายๆด้าน ฝั่งนี้คือมันจะมี display ได้หลายแบบนะครับแต่ละคนก็สามารถที่จะนี่ก็จะเป็นฝั่งนี้ หรือว่าใครถ้าเกิดแบบว่าซื้อไปสองกล่องนะ เรานำฝั่งนี้ก็ฝั่งเมื่อกี้มาวางคู่กันเราก็จะได้ seeker เรียงแถวกันแล้วก็เปิดเป็นธงบ้านไปอีกอะไรเงี้ยมันก็แบบพยายามให้มันเป็นกิมมิคในการแบบต่อไปต่อมาเหมือน puzzle อะเพราะว่าจริงๆโลกเวทมนต์คือผมชอบกลไกทุกอย่างที่มันคาดไม่ถึงอะลูกเล่นที่เรานำนี่มาเชื่อมตรงนี้ตรงนี้มาเชื่อมตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่แบบว่า ภาพประกอบภายในอีกเนาะที่อยากให้ทุกคนไปลองเปิดแล้วก็ลองค้นหาดูข้างในกันอ่า อ๋อแต่ว่าเคทีนี้เมื่อกี้เราไม่ให้ดูด้านนี้ด้านเปิดเนาะ ด้านหลังดีกว่าดูนิดนึง อ่าเมื่อกี้เราเห็นด้านหน้าแล้ว แต่ด้านนี้ที่เรากลไกก็คือเราจะเห็นว่าเป็นธง ของสี่บ้านนะครับ แล้วก็ จะเป็น สนามควิดดิชเนาะอันนี้ก็คือจะให้รับกับแบบว่า ให้มันได้บรรยากาศสีสันอะเหมือนแบบกีฬาสีงานสังสรรค์งานแบบงานแบบกีฬาที่แบบว่า อันนี้ในที่นี้ก็คือเกมควิดดิชนั่นเองนะครับ ประมาณนั้น มันก็จะได้สองอารมณ์เนาะอันนี้จะแบบเป็นด้านสดใสสว่าง แต่พอเราเข้ามาด้านในด้านฝั่งที่เป็นปราสาทเนี้ยมันก็จะเป็นด้านที่แบบมีความแบบพิศวง เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนคงสนุกไปกับการเอ่อเปิดกล่องเอ่อ box set นะครับ ผมเองก็สนุกสนานมากเลยเป็นประสบการณ์ unboxing ครั้งแรกของผมเหมือนกัน หวังว่าจะไม่สะดุดเกินไปมาก แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปติดตามมาจนจนจบนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ว่าแต่ละคนรู้สึกยังไงกันบ้างสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ